คราวนี้สลับมาดูในเรื่องของการศึกษาไทยกันบ้างค่ะ ช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศมาจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ยกเลิกการทดสอบ โอเน็ต ป.6 แล้วก็ม.3 ในปีการศึกษา 2563 แล้วล่ะค่ะ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามในหนังสือ เรื่องการยกเลิกการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า โอเน็ต ในปีการศึกษา 2563 นะคะ เนื่องจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะทำให้สถานศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวัดแล้วก็ประเมินผลควรจะต้องแตกต่างกันไปตามบริบทของโรงเรียนในแต่ละแห่งด้วยเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานั่นเอง ด้วยความแตกต่างของรูปแบบการเรียนการสอน การวัดและการประเมินผล รวมไปถึงศักยภาพของผู้เรียนในโรงเรียนแต่ละแห่ง ก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับระบบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติค่ะ ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการเองจึงเห็นควรนะคะ ให้มีการยกเลิกการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 เป็นต้นไปค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ